Procreate ลบพื้นหลังแล้วทำเป็น PNG ยังไงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อ.เบียร์ Teaching ครับ คลิปนี้เกิดจากคำถามของเพื่อนๆที่ถามเข้ามาใน Inbox อาจารย์ครับว่า Procreate ลบพื้นหลังแล้วทำเป็น PNG ยังไงครับหลายๆคนเนี่ยลบรูปภาพไดคัตใน Procreate นะครับแต่อยากได้วัตถุหรือสิ่งของที่เราไดคัตในนั้นนะครับแล้วก็ทำเป็น PNG เพื่อเอาไปใช้ต่อยอดงานนะครับทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้อาจารย์จะมาสาธิตให้ดูครับโอเค เราไปดูกันเลยครับให้ทุกคนเข้าที่ Procreate นะครับ กดเปิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะใช้รูปที่ผมจะไดคัตเป็นตัวอย่างก็คือรูปผมเองนะครับ ผมเข้าที่ Photo เพื่อไปหาในอัลบั้มนะครับของ iPad ผมใช้รูปตัวผมเองนะครับแบบนี้ให้เราสังเกตดูตรงนี้ครับ ตรง layer นะครับจะมี layer คำว่า background ใช่ไหมครับ แล้วจะมีตัวติ๊กถูกตรงนี้มันสามารถติ๊กออกได้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะติ๊ก background ออก เราต้องดู layer ของเราก่อนที่เอารูปเข้ามาครับ มันยังมีพื้นหลังที่เป็นสีเข้มๆ เดี๋ยวอาจารย์จะ die-cut แบบเร็วๆให้ดู ลบพื้นหลังตัวสีเทาๆของอาจารย์ออก ให้เหลือแต่รูปตัวของอาจารย์เองนะครับมาดูเข้าที่รูปตัว S ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกเป็น freehand นะครับ ดูนะอาจารย์จะ die-cut แบบเร็วๆนะครับ เสร็จแล้วครับพอเรา die-cut เสร็จนะครับ ให้สังเกตดูตรงนี้ครับไม่ต้องดูที่หน้าอาจารย์สักเท่าไหร่นะครับ ดูที่ background ข้างหลังครับ เขาจะมีขีดขีดเฉียงเฉียงดำๆครับ ให้เรารู้ว่าตอนนี้เรา die-cut เข้ามาที่รูปตัวเราเองนะครับ เพื่อที่จะทำการลบทำการต่างๆ นานา คราวนี้เราจะลบพื้นหลัง เราต้องมาดูตรงนี้ครับ เราจะสลับ invert การ select ออกไป สังเกตไหมครับว่าไอ้ขีดขีดสีเทาๆ มันจะมาขึ้นที่ตัวอาจารย์เอง เห็นไหมครับ แล้วข้างหลังก็จะหายไป นั่นหมายความว่าตอนนี้เราสามารถลบข้างหลังได้โดยที่ตัวรูปของอาจารย์เองไม่มีปัญหาใดๆนะครับ กดรูปลบดูนะครับ เห็นไหมลากปากกาผ่านเลย ตัวอาจารย์ไม่โดนลบครับ แต่ลบพื้นหลังแทน เห็นไหมครับ เมื่อทำการลบเสร็จแล้วก็กดตัว S อีกครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิกคำสั่งนะครับ เสร็จแล้วกลับมาดูที่ layer ตอนนี้แหละครับ เราจะทำการลบพื้นหลังครับ ลบอย่างไร แค่นี้เองครับ ติ๊กเครื่องหมายออก เครื่องหมายถูกออก ไม่ใช่เครื่องหมายออก เครื่องหมายถูกออกจาก background color ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ตัวงานของเราครับ ที่เป็นรูปตัวผมเอง เสร็จแล้วผมจะแชร์ออกไปเป็น PNG นะครับ ก็เข้าที่รูปประแจตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเข้าที่หมวดคำว่าแชร์ แล้วหาคำว่า PNG ครับ iPad จะถามว่าคุณจะเอา PNG ออกไปไหนนะครับผมก็ Save Image ก็คือเอาลงเครื่องนั่นเองนะครับ คราวนี้เรากลับมาดูว่ามันเป็น PNG จริงไหมนะครับ ผมก็จะ select งานเปิดกระดาษ A4 ขึ้นมาครับเป็นสีขาว แล้วเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ insert photo รูปของตัวอาจารย์เองที่ทำเป็น PNG เข้ามาใช้ ถ้าใช้ได้แปลว่าพื้นหลังสีเทาๆของอาจารย์จะหายไป จะเหลือแค่ตัวของอาจารย์เองนะครับ กดที่รูปประแจ แล้วก็ใช้ที่คำว่า add แล้วหาคำว่า insert photo ครับ กดเข้าไปนี่ครับ พื้นหลังเห็นไหม ไม่มีสีเทาๆแล้วนะ แตะเข้ามาครับ ขยาย ตอนนี้อาจารย์สามารถ die cut รูปของอาจารย์เอง แล้วส่งออกเป็น PNG ได้แล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ เพื่อนๆก็ทำได้ครับ แล้วถ้าทำตัวนี้ได้มันสามารถไปต่อยอดสร้างผลงานอื่นๆ ได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมายกตัวอย่างกันอีกสักกรณีหนึ่งแล้วกันครับ เอาใหม่ เราเข้าที่แกลเลอรี่ เราเข้าที่ photo เดี๋ยวเราจะไปหาอย่างอื่นดูซิ เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน สมมุติว่าอาจารย์จะทำรูปนี้เนาะนะครับ แล้วอาจารย์ต้องการ die cut เฉพาะจานชามของอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็เข้าที่รูปตัว S ตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย มันก็อาจจะ die cut ยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับก็ die cut ระหว่าง die cut เราสามารถยกมือออกแล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้นะครับโอ้ยมือสั่นแก่แล้วนะครับ มือก็เลยจะสั่นอ่ะทำแบบเร็วๆนะครับ สังเกตดูนะฮะว่าอุ้ยมันจะมีขีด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 ขึ้นเห็นไหมครับเดี๋ยวซูมใกล้ๆเห็นนี่ขีดขีดขึ้นอย่างนี้ เรา invert ครับปุ๊บมันก็จะมาขึ้นที่ตัววัตถุที่เราต้องการครับ เพื่อให้เราลบข้างหลังเขาทิ้งแบบนี้ ลบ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 เสร็จแล้วก็กดตัว S ด้านบนเหมือนเดิม ยกเลิกคำสั่ง กลับมาที่ layer มาติ๊กถูกตรง background ออกครับปึ๊บเรียบร้อยครับ เราได้วัตถุที่เป็น PNG แล้วครับ กดที่ตัวประแจ กดที่หัวข้อแชร์ แล้วก็กดที่หัวข้อ PNG ครับ เลือก save ลงเครื่องเรียบร้อย กลับไปที่แกลเลอรี่ครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการที่จะทำเป็นลักษณะเอาภาพทั้งสองนี้อันมารวมกันนะครับ เข้าประแจครับ add insert photo ไปเอารูปที่เราต้องการมาครับ จัดเรียง layer เห็นไหมครับ จัดเรียง layer ส่วน background ด้านหลังเราอาจจะไปหารูปเข้ามาใส่ต่างหากได้นะครับผมยกตัวอย่างเป็น สมมุติว่า background ผมเป็นอันนี้แล้วกัน เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ผมทำการปรับปุ๊บ ยืดเป็น background นะครับ จัดเรียง layer ครับเห็นไหมครับ แล้วผมก็ปรับ opacity ได้ครับ background ให้จางลงนะครับ แล้วก็ขยับตัวนี้ครับขอโทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่rotate หมุนนะครับ หมุนหาตำแหน่งที่ต้องการนะครับ แล้วก็จัดเรียง เสร็จแล้วใส่อะไรครับ ตัวหนังสือครับ เข้าที่ประแจเหมือนเดิม เข้า insert แต่คราวนี้เราเป็น add text ครับ พิมพ์ชื่อครัวคุณเบียร์แล้วกันครับขำๆไปเนาะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกฟอนต์ตัวหนังสือได้ครับ คราวนี้เราก็มาเลือกดูนะครับ เราจะใช้เป็นฟอนต์อะไรเราก็มาเลือกเอา ผมจะใช้เป็นฟอนต์มาลิผมใช้เป็นมาลิเลือกไซส์นะครับ เลือกไซส์แล้วก็เลือกความหนาตัวหนังสือต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็ done ครับ แล้วก็กดที่ตัวลูกศรแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยับมาวาง สมมุติว่าผมจะทำแบบนี้แค่นี้เองครับ ก็เราสามารถเอา PNG ที่เราสร้างแต่ละชิ้นมารวมกันทำเป็นงานศิลปะ หรือทำเป็นงาน ได้หลากหลายมากมายนะครับโอเคครับก็หวังว่าขั้นตอนและวิธีการในวันนี้นะครับน่าจะช่วยแก้ปัญหาเพื่อนๆหรือทำให้เพื่อนๆเนี่ยนำเอางานไปต่อยอดสร้างสรรค์ผลงานได้สะดวกมากขึ้นแล้วกันนะครับยังไงก่อนจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับแล้วถ้าท่านไหนมีคำถามหรืออยากให้อาจารย์ มาแชร์ความรู้อะไรอีกนะครับก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาทำคลิปอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับงั้นคลิปนี้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ